สวัสดีทุกคนครับ มาดูความสวยงามถนนราชดำเนิน เดือนธันวาเดือนแห่งวันพ่อนะครับ ดูข้างทางก็ จะตะกรันตานะครับ นี่ ตรงนี้เป็นสนามมวย ราชดำเนิน ตรงไปก็ป้อมปราบนะครับ ถ้าเลี้ยวตรงนี้จะไปสะพานพระราม8นะครับโอ้สวยมากครับ ไฟนี่แบบตะการตามากทุกคน ผมก็อยากให้ทุกคนนะครับ ดูภาพบรรยากาศนะครับ ว่าจะเลี้ยวขวาตรงนี้นะครับ ไม่เลี้ยวนะครับ ตรงไปดีกว่าจะให้ทุกคนนะครับ ดูไฟนะครับ ไฟสวยงาม นี่ นะครับ ตรงที่ท่านผู้ชมเห็นตรงนี้เป็นกระทรวง คมนาคม หรือด้านหน้าเนี่ยจะเป็น วัด ภูเขาทองนะครับ นี่ป้อมนะครับ ตรงนี้จะเป็น เขาเรียกว่าป้อม ประตูผีนะครับ ตรงนี้ สวยงามครับ ตรงนี้ก็สวยงามนะ วันนี้การจราจรนี่ก็ถือว่าย่ำแย่นะครับ ทุกคนโอ้โหรถติดสุดๆไม่อยากจะพูดเลยนะครับ รถติดมาก ที่ไหนเนี่ยหอสมุดโอ้ยกลับไปก็ไกลนะครับ <coughs> เลิฟอยู่ <laughs> อาการไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ครับช่วงนี้ โอ้สวยงามมากครับทุกคน นู่นเขาจุดพลุครับเห็นไหมโอ้ยสวยงามครับโอ้โห ดูครับพลุ หมดแล้วเหรอ <laughs> แบ่งปันบรรยากาศนะครับ ถนนราชดำเนินช่วงนี้ นะครับ ไม่ได้เห็นง่ายๆนะครับ ปีหนึ่งอาจจะมีครั้งสองครั้งเอง ผมก็อยากให้ทุกคนได้ ชมบรรยากาศนะครับ โอ้เด็กขับรถแบบนี้อันตรายมาก พอเลี้ยวขวามานะครับมาเจอ อนุสรณ์ นี่วงเวียนประชาธิปไตย นี่ยิ่งสวยงามนะครับทุกคน ข้างทางแบบโอ้ประดับประดาแบบ สวยงามมาก นี่ ตอนนี้เป็นเวลา 2 ทุ่มนะครับ 52 นาที ตรงกับวันศุกร์ที่ 8 ธันวาคม 2566 นี่ โอ้ อย่างสวยครับ นี่เรามีประชาธิปไตยนะครับ นี่ มีรัฐธรรมนูญ แต่เต็มร้อยไม่เต็มร้อยก็ท่านผู้ชมก็คิดไปเอาเองนะ <laughs> ครับตรงนี้ต้องระมัดระวังครับ บางทีมือใหม่ ขับมาก็ไม่ค่อยระวังเราหรอก ฉะเราเลยนะตรงนี้ เนี่ยตรงนี้จะสวยมากครับ ตรงแยกคอกวัว ไฟก็สลับกับไฟสีน้ำเงิน อย่างสวยครับ นี่ถึงแยกคอกวัวแล้วนะครับทุกคน <coughs> สมัยก่อนนะครับ สมัยหลายสิบปีแล้ว สมัยที่ผมทำงานอยู่ในย่านละแวกแถวนี้นะครับ เวลาวันที่ 5 ธันวาจะเดินมาดูคอนเสิร์ตอยู่ที่สนามหลวง ด้านหน้าเป็นสนามหลวงนะครับ เดินไป ผมอยู่แม้นศรีผมเดินมานะครับ เดินมาสนุกสนานมากกับเพื่อนๆนะครับ มาดูหมอลำนะครับ คอนเสิร์ตและก็หมอลำมีหนังกลางแปลงด้วยนะครับ สมัยก่อนสนุกมากนะครับ ทุกคนเนี่ยจะเดินกันแบบอุ้ยเยอะเต็มไปหมดครับ แถวนี้ คือภาพเก่าๆนะครับ สมัยก่อนมันรู้สึกว่ามันมีความสุข ถึงเดินมาไม่มีรถมีอะไรนะครับ ถึงมีรถก็ลำบาก พูดตรงๆเลย มีรถก็ลำบาก หอสมุดอาคารเดิม ราชวัง ได้แล้ว เนี่ย ใกล้จะถึงนะครับ ใกล้จะถึง สนามหลวงก็ยิ่งสวยครับ มีพระราชินีกับในหลวงนะครับ ร.10ตรงนี้สวยงามมากครับ ตรงนี้ประดับประดาแบบโอ้ย เนี่ยผมอยากให้ทุกคนไปสนามหลวงอีกนะครับ แต่ก็ <laughs> ไว้วันหน้าแล้วกันนะครับ เดี๋ยวป้อมประนอมไปภารกิจใหม่ ภารกิจมีภารกิจนะครับ โอ้สวยมากครับ นี่ ซ้ายจะเป็นสนามหลวงนะครับ การจราจรวันนี้โอ้โหติดสุดๆนะครับ ทุกคนบอกเลย จะติดอะไรจะขนาดนี้ เป็นกำลังใจให้นักรบด่านเถื่อนเราทุกคนนะครับ ที่อาจจะมีภารกิจวันนี้ หลายพื้นที่นะครับ โอเคครับทุกคนครับ ผมก็มาแบ่งปันบรรยากาศให้ทุกคนได้ดูประมาณนี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ